อิมินาสการเรนาพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนาธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนาสังฆังอภิปูชยามิ อระังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะพิวาเทมิสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมธรรมังนามาสมามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆสังฆังนะมามินโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสา อราหโตุยสมาสัมพุดทางสนาโมตาสาภะภาวะตุยอาราหโตุยสมาสัมุดทาพสุดทางสรนาคายจ มีทางมาสารานังข้าชามิสังฆังสารานังข้าชามิทุติยามปิโุยทางสารานังข้าชามิทุติยามปิธางมังสารานังข้าชามิทุติยามปิสังฆังสารานังข้าชามิตติยามปิโุยทางสารานังข้าชามิตาติ ជ្យែម។ខ្ម៍ំ។ ത ើ្នើបាប់ទីកងក្នំណាប់ទៅទីកងលើយនែ្ម្នំ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโววิจารณสัมปันโนสุขตโลคาวิทัวอนุตโรปุริสธรรมาสารติสัตธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวาคตัวภะคะวตาธรรมวสันติติ Go cool. ahead. Cool. อาลิกัวหิปัสิโกัวโอปัยิโกปัจจัตตังเวทิตาพวินยูเทติสุปฏิปันโนะปะขวะตัวสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนะปะขวะตัวสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนะปะขวะตัวสาวกสังโฆสามีจิ่ปฏิปันโนะปะขวะตัวสาว วากัสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสะโปคะราเอสสะปะคะวะโตัวสวากัสังโฆอาหูนายโยปาหูนายโยทากินายโยอัญชริกะระมิโยอนุตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ

ทิธรามาวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชะยมังกัลลานิมาราติเรกรมะิโยจิตสาภราติงโครังปนาระวกรมาคามธาทยาคังคันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชะยมัง ธารานิราธิริงขจวรังอติมาตาพวตังทาวากิจากรรมสเนวัสุธารุนันตังเมตังบุเสกวิธินาจิตวามูนิโทตันเตเจสาภาวตุเตเจยามัคลานิโอเคตาคาธรรมติหัสสุธารุนันตังทาวันติโยชนปะทังภูริมา ราวันตังอิทีพิสังขตมโนชิตตวามุนินโทตันเตจะทราบวตุเตชยามังครลานิกตวานกคาธมุทารังอิวะคาพินียจินใจยตุทวจนางชนะกายะมาเจสันเตนโสมาวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตจะทราบวตุเตชยามังคา นิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาธาดิโรปิตมานังอติอันทะพูตังปัญญาปฏิปัจริตุจิตวามุนินทุตันเตสสาภวตุเตชะยมังคลานินานโทุปนันทังพุชคังวิปุตังมาหิติงปุตเตนะเทระพุชเคณทะมาปยันโตอิท ปัวปเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยามังคลานิทุขาหะเททิพุจเคนาสุธาทหาทั้งพรมังวิสุที่จุติมีทิปกาพิธานัญยานายปเทนาวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิภัวตชยาม ขาระอัตคาทายโยจานโนทินาทิเนสารเตมทันดีหิตวานิเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอะธิขมายนโรสปัญโย มหการุณิกวนาทวิตายาสาปปาณินางปัวเลตวาปารมีสาภปัตุสามปพวิีมตะมังเอเตนะสาจวะเชนะหัวตุเตชยามังคลังชยานตัวปัวทยามัวเลสักยานันทิวาตโนเอวังตะวังวิชโยหุหิชยาสุชยามัง เลอปราชิตาปัลลังเกสเสบัวิปวะเลอภิเสกสาพระพุทธานังอาคาปัวโตปโมตติสุนขาตังสุมัาะลังสุปัพาตังสุหุติตังสุขโนวสุมหหุตโตจะสุเยตังครามมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจกรรมังปทาคินังปทาคินัง ोकम् माम् पथा किना पथाकिना पथाकिना नितवान् पथे ปาทาคินภพระวัตุสาพมังกลังราคันตุสาปเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสธาโสทิพระวันตุเตพระวตุสาพมังกลังราคันตุสาปเทวตาสาภทัมานุภาเวนัสธาโสทิพระวันตุเตพระวัตุสาพมังกลัง ังราคันตุสาปเทวตาสาปสังฆานุยอาเวณสธาโสทิภาวันตุเตอานังสุขิโตโนโมีโอโให้ข้า,ขาพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิทุโคมีจงเป็นผู้ไร้ทุกอเวโรมี oh <omi> จงเป็นผู้ไม่มีเวนอภยปาโชมี oh <omi> จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอานิโคโหมีจงเป็นผู้ไม่มีทุก สุขีอัตตานังปรินารามีจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถอดสาเพสัตตาสุขีตาทนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุขสาเพสัตตาอเวราทนตู ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเบนสพเพสัตตานาภยาปาชาโรนโตขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันสพเพสัตตาอานิคาโทนโตขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุก สัพเพสัตตาสุขีอัตานังปริหารตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสัพพะทุขาปามุจจนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล สัพเพสัตตาละทธสัมปติโตมาวิกาชันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พราจากสมบัติอันตนได้แล้วสัพเพสัตตากรรม,มสกากรมมทายาทากรรม,มโยนิกรรมมพันธุกรรมมปฏิสารนา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมมังกริสันติกัละยานางาาาังวาปาะกังบา ตาสาธายาธาภวิสันติจากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจากต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเจตามีมาตาปิตุนางโตุตุยาหุตุมาตาปิโตขอส่วนบุญนี้น จงสำเร็จแก่มาลาภยาของพระพุทธเจ้าขอให้มาลาภยาของพระพุทธเจ้ามีความสุขมีังเมแหยะปินังโส ยีนังสัพพะเปตานังโมตุสุจิตาโมตุสัพพะเปตาขอส่วนบุญนี้จงทำเด็กแก่เปร์ทั้งหลายขอให้เปร์ทั้งหลายมีความสุขยีนังสัพพเวรินังโมตุสุจิตาโมตุสัพพะเวรีขอส่วนดุนีต้องทำเด็กแก่เจ้ากำนายเวรทั้งหลาย ทาให้ทั ų, health, ้งหลายมีความสุขทังสัตีะสัตตานังโหตุสุขิตาุมตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุนนี้จงมสำเร็จแก่ทั้งหลายขอให้สทั้งหลายมีความสุขเท่าหน้าเถิดการอธิษฐานขอโอโหสิกรรมให้ว่าตามดังนี้ข้าพเจ้าขอโอโหสิกกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดก็ตามขอให้เจ้ากรรมในเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอน,นิสงแห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาคนาญาติและผู้มีอุปการละคุณของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเธอ